สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ หลักค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนนะคะมื่อนี้นะคะกลับมาพบกับแคทสนุกค่ะเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะกลับมาพบกับ อ่าเซลเสียงอีสานเสียงหวานๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะมากับรถเจ็ดที่นั่งนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะกำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งนะคะ คุณภาพเกรด เอ นะคะอยากได้รถสวยๆปีใหม่ๆไม่หน่อยๆคุณภาพเดิมๆสเปคโรงงานนะคะเมื่อนี้จัดมาให้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเลี่ยงกันนะคะหาคันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะฝากติดต่อเขามาหาแคทนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะบ่มีเครดิตก็สามารถออกรถกับเซลแคทได้นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ มีเครดิตนะคะ เครดิตดีประวัติดีนะคะ จะเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะบ่ต้องใส่เงินออกรถนะคะ ลูกค้าเอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่กันได้นะคะ รถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งแบรนด์โตโยต้านะคะ เป็นแบรนด์ที่ขายดีนะคะ ลูกค้าแล้วก็ยอดฮิตยอดนิยมนะคะพ่อแม่พี่น้องราคานะคะ ใส่ไปจักปีนะคะบ่มีตกนะคะ ลูกค้าเนาะราคา ของ Fortuner นะคะ แข็งแข็งปกเลยนะคะ ลูกค้าเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากมาเมืองรถจริงเนาะมาได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าอยู่จังหวัดกทมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะแวะมาเมืองรถนะคะมาทดลองขับกันได้นะคะพ่อแม่พี่น้องสำหรับพี่ๆนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะบอสะดวกมาเมืองรถจริงนะคะ พี่ๆ แอดไลน์วิดีโอคอลเมืองรถกับเซลแคทได้นะคะลูกค้า ไว้ใจให้ทางแคทดูแลพ่อแม่พี่น้องนะคะบ่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ออกรถกับเซลแคทนะคะบ่ต้องห่วงค่ะ สะดวกสบายนะคะบ่สะดวกมารับรถนะคะบ่เป็นอย่างนะคะพ่อแม่พี่น้องมีรถสไลด์นะคะ บริการส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องเช่นกันนะคะลูกค้าสะดวกสบายกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาแนะนำกันก่อนนะคะลูกค้าเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น Fortuner นะคะ สองจุด สี่ วี นะคะ ชมปี สิบแปด นะคะ ไม่น่าเช่นนะคะ ตัวนี้เนาะเป็น Gen สองนะคะ ระบบกันหนีบนะคะ แบบ smooth กว่าเดิมนะคะ ที่สำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะไม่นะคะ อยู่ที่ สองหมื่น กว่ากิโลค่ะ ราคาเพียงนะคะ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นสีเทาดำนะคะ ลูกค้าสีเทาดำนะคะ กระจังหน้านะคะสามสั้นโครเมียมนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยส่องลบมาแตกบ่หาค่ะสีสม่ำเสมอสีเดิมๆจากโรงงานนะคะพี่ๆไฟหน้านะคะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แอล อี ดี bi-beam นะคะ bi-beam แอล อี ดี นะคะเนาะ bi-beam แอล อี ดี นะคะลูกค้าไฟหน้าสภาพสวยๆนะคะ หลอดแยกหาหลอดจังสีเลยของแม่พี่น้องเนาะสวยพร้อมไฟตัดหมอกสองคู่หน้านะคะลูกค้าตัดด้วยโครเมียมนะคะสวยๆเลย แล้วก็สีนะคะพ่อแม่พี่น้องสีสม่ำเสมอนะคะ สีบอมี่เพี้ยนนะคะ สีบอด้านนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะในส่วนของล้อแม็กนะคะลูกค้าเป็นแม็กทูโทนปัดเงานะคะลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะลูกค้าเนาะแม็กขอบ สิบแปด ได้เป็นยางปี ยี่สิบ นะคะ ดอกยางนะคะ สามารถใส่งานต่อได้อีกยาวๆเลย ตัวโช้คนะคะหรือว่าซุ้มล้อนะคะบ่มีการแกะการไขเดิมสเปคโรงงาน บันไดค้างนะคะลูกค้า นี่แน่นๆหนาๆนะคะ กระจกนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกคิ้วกันสาดติดมาให้พ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยนะคะ Fortuner ราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพ่อแม่พี่น้องคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเบาะปรับไฟฟ้าสองคู่หนานนะคะเบาะสภาพสวยๆนะคะ เป็นเบาะหนังตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ การเย็บตะเข็บเส้นด้ายนะคะพ่อแม่พี่น้องบ่มีขาดเลยนะคะฐานเบาะนะคะลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ อ่าเดี๋ยวมาเมืองอีกค่ะ เบาะคนนั่งข้างๆนะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆเลยนะมี Eco Mode Power Mode นะคะลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะ ตัดด้วยลายใหม่สวยๆแบบนี้ค่ะ คอนโซลนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ มีหน้าจอกล้องถอยแอร์ออโต้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยนะคะลูกค้าเนาะ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้เมืองกันก่อนนะคะลูกค้า เจ้าตัวนี้นะคะเอาลืมบอกกุญแจมานะคะลูกค้าเจ้าตัวนี้ไมล์อยู่ที่ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ไมล์อยู่ที่สองหมื่นเก้าพัน เก้าสิบหกกิโลนะคะลูกค้านี่นะคะ Fortuner สองจุด สี่ วี นะคะพ่อแม่พี่น้องราคาเดียวกันกับใบสคบนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยนะคะ รับประกันพ่อแม่พี่น้องโครงสร้างนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีรีวิวแบบว่าเครื่องอ่าแบบว่าคันเดียวเต็มๆนะคะ มีอยู่เนาะอ่าลองเลื่อนไปเมืองนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ด้านหลังนะคะลูกค้า Fortuner นะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ เดิมสเปคโรงงานนะคะพรมกระดุมค่ะพ่อแม่พี่น้องติดมาครบๆนะคะ มีในส่วนของที่ชาร์จแบตนะคะลูกค้าเนาะปลั๊กบ้านนะคะ สามารถเสียบได้นะคะ ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยโวลต์นะคะและนี่ร้อยยี่สิบกว่าโวลต์เนาะ หลักๆสภาพสวยเดิมนะคะลูกค้าพร้อมกระดุมนะคะ มาครบๆนะคะลูกค้าเต็มคันเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเมืองด้านหลังค่ะพ่อแม่พี่น้อง ด้านหลังนะคะลูกค้าบ่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะคะบ่แตกบ่หักสภาพสวยๆเลยรับประกันโครงสร้างนะคะ ทุกอย่างเดิมๆค่ะพร้อมกระดุมติดมาครบๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคุ้มค่าคุ้มราคานะคะในส่วนช่วงล่างนะคะลูกค้าอย่างอะไรนะคะ หรือว่าใต้ท้องรถนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยบ่มีเกิดสนิมนะคะลูกค้าสวยเดิมสเปคโรงงานค่ะ เบาะสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าของผู้โดยสารสะอาดสะอาดบ่ว่าจะเป็นในส่วนของเพดานต่างๆนะคะ สวยเดิมค่ะโครงสร้างนะคะฝาท้ายบ่มีการแกะการไขนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเปิดแบบไฟฟ้านะคะพ่อแม่พี่น้องอัตโนมัตินะคะ smooth กว่าเดิมนะคะ มีระบบกันหนีบพร้อมนะคะลูกค้าเนาะ safety มาครบๆนะ เจ้าตัวนี้นะคะไม่นะเช่นเนาะ gen สอง แบบเวลานะคะ เปิดฝาท้ายนะคะ หรือว่ากระจกนะคะก็สิ smooth กว่าเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้อง เวลามันหนีบหรือว่ามีคนนะคะ มีคนแบบ ลูกเนาะเพิ่นแบบเปิดเลนแล้วก็ปิดเนาะแต่ตรงนี้นะคะ มันมี safety ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะและ gen สองนะคะ ไม่นะเช่นเนาะมัน smooth กว่าเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องก็หนีบบ่เจ็บนะ ในส่วนของเจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าสวยเช่นกันนะคะสีบรอนซ์เงินนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ Fortuner นะคะ สองจุด สี่ วี เช่นกันนะคะ ชมปี สิบแปด ค่ะ มาในราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพ่อแม่พี่น้องเอาไปเลยนะคะลูกค้าเก้าแสนบ่ขายนะคะลูกค้าเจ้าตัวนี้ เก้าแสนบ่ขายค่ะ ปรับราคาลงให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เหลืออยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนแรกนะคะ เพิ่นตั้งขายอยู่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น นะคะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพ่อแม่พี่น้องสิปีใหม่แล้วนะคะต้อนรับปีใหม่นะคะ ปรับราคาลงให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ส่วนลดไปเลยนะคะ หลักการที่สำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยนะคะบ่ได้แตกต่างกันกับของคันเมื่อกี้นะคะลูกค้าสเปคเดิมนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าสภาพสวยโครเมียมสามชั้นนะคะ ช่องลมบ่แตกบ่หักค่ะไฟด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟบ่แตกบ่หักเบ้าไฟตัดหมอกนะคะสองคู่หน้ามาครบๆนะคะ ระบบไฟสามารถใช้งานได้ปกติค่ะ ปลายบีม แอล อี ดี นะคะลูกค้า และก็ ในส่วนของสีนะคะ หรือว่าเหลี่ยมคมสันนะคะ เด่นชัดนะคะพ่อแม่พี่น้องสีบ่มีกลับบ่มีเพี้ยนนะคะรถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องห่วงเลยนะคะซุมื้อมันทันสมัยนะคะลูกค้า แคทบอกเลยนะคะซุมื้อทันสมัยขี่รถไปศูนย์เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ นี่ค่ะล้อแม็กนะคะลูกค้าสวยๆเลยค่ะ เจ้าตัวนี้ได้เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ในส่วนของนะคะซุ้มล้อนะคะตัวโช้คเดิมๆนะคะพ่อแม่พี่น้องบันไดข้างแน่นๆหนาๆ กระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะ เบ้าจับประตูนะคะพ่อแม่พี่น้องเป็นโครเมียมกระจกเดิมทุกบานนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเมืองในส่วนของ เบาะค่ะ เบาะนะคะ ตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเบาะสภาพสวยๆนะคะการเดินหน้าตะเข็บนะคะ ลูกค้าด้ายสีขาวนี้นะคะบ่มีขาดนะคะลูกค้าเบาะปรับไฟฟ้าเช่นกันนะคะลูกค้ามี Eco Mode Power Mode นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะ เปิดได้ค่ะใส่สัมภาระสิ่งของเล็กๆน้อยๆได้นะคะ อ่ะในส่วนเบาะคนนั่งข้างๆนะคะ ลูกค้าตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์คันบันไดนะคะ ตัดด้วยลายไม้สไตล์ Fortuner นะคะลูกค้าเนาะหน้าจอกล้องถอยแอร์ออโต้นะคะลูกค้านี่นะคะ คอนโซลด้านบนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะ ไม่อยู่ที่ แป๊บหนึ่งนะคะ เจ้าตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ที่แคทบอกนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ ขายสดๆไปเลยลดพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ อยู่ที่แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะพ่อแม่พี่น้องฝากมาจัดนะคะลูกค้าเนาะไม่อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันกว่ากิโลนะคะลูกค้าเนาะเฉลี่ยอายุการใช้งานแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าหน่อยนะคะพ่อแม่พี่น้องลองเอาเครื่องคิดเลขนะคะ มาคำนวณมึงเนาะปีสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามห้าปีค่ะ เอามาคำนวณมึงนะคะพ่อแม่พี่น้องตกเฉลี่ยนะคะ ต่อปีต่อมือต่อเดือนนะคะพ่อแม่พี่น้อง โครงสร้างนะคะเดิมๆค่ะแผงประตูนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งาน พี่คะ Fortuner นะคะ แคทบอกเลยค่ะ ซื้อไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ สเปคนะคะเดิมๆจากโรงงานค่ะ และที่สำคัญนะคะรถสวยโครงสร้างเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องอ่าเบาะด้านหลังนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ สไตล์ Fortuner สวยจัดนะคะแคทบอกเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งนะคะ แคทกระเชียร์ Fortuner นะคะลูกค้าซึ่ง Fortuner นะคะเพิ่น แบบตีตลาดได้แบบดีที่สุดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะสภาพสวยนะคะ นี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นสเปคเดียวกันนะคะลูกค้าสเปคเดียวกันนะคะแล้วก็สไตล์ Fortuner นะคะพ่อแม่พี่น้องถ้าสมมติว่าเข้านะคะบ่มีคนนั่งข้างหลังนะคะ เก็บเบาะนะคะ พับเบาะห้อยไว้เลยค่ะ สไตล์ Fortuner นะคะ ผู้ใดใส่ Fortuner นะคะเพิ่นสิฮู้อยู่แล้วนะคะว่า Fortuner นะคะ มันต้อง อ่าพับอ่าห้อยเบาะขึ้นนะคะพับแล้วห้อยเบาะขึ้นนะคะ สไตล์เพิ่นเลยอ่ะ ของผู้โดยสารนะคะ สภาพสวยๆเจ้าตัวนี้นะคะบ่ได้มีผมผมกระดุมติดมาให้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้าของเก่าเพิ่นบ่ได้ติดมาให้นะคะ อ่าแต่ว่ามีในช่วงของฝาท้ายนะฝาท้ายเพิ่นว่าอ่าถาด ถาดนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปตะลงตลาดนะคะซื้อแกงซื้อหยังนะคะใส่เลยนะคะอ่ะจาก อ่าจากโรงงานนะคะโอ้ยนึกบ่ออกนะคะพ่อแม่พี่น้องหัวน็อตนะคะพอมีกันแกะกันไขนะคะ หัวน็อตสวยๆแบบนี้ค่ะ Fortuner มีมากมายนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ปีใดนะคะ สเปคใดนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาจัดเลยนะคะสองคันนี้นะคะ เป็นขับสองนะคะลูกค้าต่อมานะคะพี่ๆเนาะเซฟเงินในนิดนึงนะคะ มาเป็นเจ้า Fortuner นี่เลยเดี๋ยวแคทพาไปนะคะ ตืดตืดตืดผู้ใดมักนะคะ Fortuner สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องปี สิบแปด นะคะ จัดเลยนะคะ ราคาพิเศษ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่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 ท่านใดนะคะ สนใจนะคะ แคปหน้าจอนะคะ หรือว่าทักไลน์เขามาหาแคทนะคะ ต่อมาค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเซฟเงินนะคะ เจ้าตัวนี้ก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งเช่นกันนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยหนาแชมป์นะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหา เอาไว้ไปแล่นงานนะคะลูกค้าเนาะปล่อยไปแล่นงานเจ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ เดี๋ยวแอบมือแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าเนาะเจ้าตัวนี้เป็น TOYOTA Fortuner สามจุดศูนย์ V ขับ สี่ นะคะพ่อแม่พี่น้องโฉมปี สิบสอง นะคะ ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพ่อแม่พี่น้อง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะลูกค้าเนาะสำหรับพี่ๆเครดิตดีนะคะ ด้านหน้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ กระจังหน้าคมเนียมนะคะลูกค้า สภาพสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ช่องลมนะคะบ่แตกบ่หักค่ะไฟด้านหน้านะคะ ไฟฮาโลเจนนะคะนี่ สภาพสวยๆนะคะลูกค้าไฟบ่แตกบ่หักเงาเงางามๆนะคะพร้อมบอกไฟตัดหมอกสองคู่หน้านะคะ สีสวยนะคะลูกค้านี่เลยค่ะ แล้วก็นะคะ ที อาร์ ดี Sport Tivo นะคะ ติดมาสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ แม็กนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเดิมๆสเปคโรงงานนะคะ ดอกยางนะคะ แน่นๆหนาๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้าตัวนี้ได้เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะพ่อแม่พี่น้อง ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ขอบแม็กอยู่ที่ สิบเจ็ด นะคะ ซุ้มล้อนะคะบ่มีการแกะการไขค่ะหัวน็อตนะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะ สีบ่มีกลับบ่มีเพี้ยนนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะ คิ้วกันสาดติดมาให้พ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยนะคะ มีแหลกหลังคานะคะลูกค่ะ เวลาเข้าไปแคมปิ้งนะคะ ไปกับครอบครัวนะคะ เอาของขึ้นเทิงหลังคาได้เลยนะคะเบาะสภาพสวยๆค่ะพ่อแม่พี่น้องเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ เบาะสวยเลยค่ะ clean ๆนะคะน้องปีสิบสองพ่อแม่พี่น้องเบาะสวยๆภายในสวยๆแบบนี้ค่ะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะสำหรับคนขับเป็นเกียร์โฟร์วิวนะคะ หรือว่าขับสี่นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ อ่า ในส่วนของเบาะคนนั่งข้างๆนะคะลูกค้าสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบเกะสามารถเปิดได้นะคะ คอนโซลด้านบนนะคะลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานหน้าจอกล้องถอยแอร์ออโต้นะคะ เกียร์โฟร์วิวค่ะพ่อแม่พี่น้องหัวเกียร์สวยๆนะคะ เกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยนะคะลูกค้าเนาะ สภาพสวยๆเลย นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง พี่ๆท่านใดนะคะสนใจฟ้าวจัดเข้ามานะคะลูกค้าเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของโครงสร้างค่ะโครงสร้างนะคะว่าจะเป็นหัวน็อตนะคะเสาหลังเก๋งนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะลูกค้าบ่มีการเคาะทำสีใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เกียร์เดิมเทอร์โบเดิมนะคะลูกค้าเครื่องเดิมนะคะรถสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องรถนะคะ ซื้อสดก็ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะห้องผู้โดยสารนะคะสะอาดสะอาดบ่มีริ้วรอยเลยนะคะสวยจัดนะคะคันนี้แค่สิบอกนะคะราคาที่สำคัญนะคะลูกค้าราคาบ่แรงนะคะอยู่ที่หกแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าเนาะไฟท้ายค่ะบ่แตกบ่หักนะคะ สีสวยนะคะ สไตล์ Fortuner นะคะบ่ว่าสิเป็นปีใดนะคะก็เก็บบ่ห้อยแบบนี้คือกันนะคะลูกค้าเนาะ สวยสวยเลยนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นเปิดแบบอัตโนมือนะคะไม่ได้เปิดอัตโนมัตินะคะ ในส่วนหัวน็อตนะคะลูกค้าสภาพสวยๆ clean ๆแบบนี้ค่ะบ่มีการแกะการไขนะคะ จุดเม็ดอาร์ทุกอย่างนะคะลูกค้าเด่นชัดนะคะ ชัดเจนนะคะลูกค้าเนาะ พี่ๆท่านใดนะคะ มักแบบไหนนะคะสเปคใดขั้นใดนะคะ พี่ๆจัดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะหกแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะคะ เซฟเงินลงมาอีกนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะได้เป็น ที อาร์ ดี Sport ที โวเกียร์ โฟร์ wheel นะคะขับสี่เนาะขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ แคปหน้าจอหรือว่าติดต่อแคทเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่ามาเบิ่งรถจริงกันได้นะคะ ที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้าร้านที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าอยู่จังหวัดกทมนะคะ พี่ๆอ่าต่อมานะคะ เจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็นเจ้า Toyota Fortuner นะคะลูกค้าเช่นกันนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะโฉมปี สิบห้าจดปี สิบหก นะคะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้ค่ะ ราคาตั้งขายเพียงนะคะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้เป็นเกียร์ โฟร์ wheel นะคะขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะลูกค้าเนาะ สภาพสวยๆเลยค่ะสองลมบ่แตกบ่หักนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ สไตล์เดียวกันนะคะลูกค้าเนาะพร้อมไฟตัดหมอกสองคู่หน้านะคะ เจ้าตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ไมล์นะคะอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นกว่ากิโลนะคะลูกค้า Fortuner สองจุดแปด V นะคะลูกค้าเนาะ แม็กสภาพสวยๆค่ะ แม็กทุกชนปัดเงานะคะ ดอกยางแน่นๆนะนะสามารถใช้งานต่อได้ยาวๆนะคะ แม็กขอบ สิบแปด นะคะพ่อแม่พี่น้องยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ในส่วนของซุ้มล้อค่ะลูกค้า เดิมๆนะคะ ตัวโช้คเดิมๆนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไข บันไดคางนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ กระจกนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้าตัวนี้ เป็น อ่าสีพิเศษนะคะ ลูกค้าที่ต้องสั่งนะคะ ลูกค้าสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเมทัลลิกนะคะลูกค้าเนาะแบบเวลาถูกแดดนะคะลูกค้าสีมันถึงวิบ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 แน่เนาะเจ้าตัวนี้สวยนะคะ เบ้าจามประตูนะคะ ลูกค้าเป็นโครเมียมนะคะ ราคาภายในค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบาะสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ เบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะลูกค้า นี่นะคะ สภาพสวยๆเลยเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะลูกค้า นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเบาะคนนั่งข้างๆนะคะกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัดด้วยลายไม้นะคะ ด้านหน้ามีที่วางแก้วน้ำนะคะ หน้าจอกล้องถอยแอร์ออโต้ สภาพสวยๆค่ะ คอนโซลด้านบนนะคะลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยปุ่ม push start นะคะกุญแจอัจฉริยะนะคะที่สำคัญนะคะ เป็นนะคะเบาะปรับไฟฟ้าเช่นกันนะคะลูกค้าเนาะ แผงประตูค่ะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานค่ะมีสครับเพจนะคะ กันรอยเล็บรอยเท้าให้เฮาเนาะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะคะ หัวน็อตนะคะ หรือว่าเสาหลังเก๋งนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะ พี่ๆนะคะมาขั้นใดเนาะก็ติดต่อแคทเข้ามาได้เลยนะคะ ซึ่งรถสวยๆมาไวไปไวแน่นอนนะคะ Fortuner เขามาจากคันนะคะ ก็ไปเร็วตลอดนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบาะสภาพสวยๆค่ะ ด้านหลังสวยๆสไตล์ Fortuner นะคะเดิมสเปคโรงงานค่ะพี่ๆรถทุกคันนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องการหยอบแมวนะคะ ทางบริษัทบ่มีแน่นอนค่ะ ไฟท้ายนะคะลูกค้าบ่แตกบ่หักค่ะมีสครับเพจด้านหลังนะคะบ่ได้มีพรมกระดุมนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าสภาพสวยนะคะ เบาะสวยๆเลย เป็นเบาะหนังนะคะลูกค้าเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะสไตล์ Fortuner เช่นกันนะคะลูกค้าบ่ว่าสิโฉมใดปีใดนะคะ เก็บห้อยนะคะลูกค้าเนาะเป็นสไตล์เพิ่นเลยนะคะ ในส่วนของหัวน็อต ฝาท้ายค่ะ สภาพสวยๆค่ะบ่มีการแกะการไขนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆนะคะ เด่นชัดนะคะฝาท้ายนะคะลูกค้าเนาะเปิดแบบอัตโนมัตินะคะลูกค้าระบบไฟฟ้านะคะ สภาพสวยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจแบบใดนะคะ ฝากติดต่อเข้ามาหาแคทนะคะลูกค้าออกได้ทุกอาชีพค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มีรายได้เอกสารที่ชัดเจนนะคะสำหรับพี่ๆเครดิตดีประวัติดีนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ค่ะบ่ต้องใส่เงินออกรถจักบาทนะคะ เอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่เลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ อยากมือชมใดปีใดนะคะรักสไตล์ใดนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทักเข้ามานะคะ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะลูกค้าเป็นเจ้า Fortuner นะคะ สองจุด สี่ วี นะคะลูกค้าขับสองนะคะ ปี สิบแปด ราคาตั้งขายเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันนะคะลูกค้าราคาพิเศษอีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสีบรอนซ์เงินนะคะสีสวยๆเลย ด้านหน้านะคะบ่มีแตกบ่มีหักค่ะ กระจังหน้านะคะโครเมียมสามชั้นนะคะลูกค้าเนาะ แล้วก็สองลมบ่แตกบ่หักค่ะ ไฟด้านหน้าสวยๆนะคะ ใสๆเลยค่ะบ่มีหมองบ่มีขุ่นนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกสองคู่หน้าค่ะพ่อแม่พี่น้องสีสวยนะคะ เจ้าตัวนี้ แล้วก็มาเมืองค่ะ แม็กนะคะ เป็นแม็ก two-tone ปัดเงานะคะลูกค้าแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ตัวโช้คนะคะ หรือว่าหัวน็อตต่างๆนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะ บันไดข้างสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ กระจกสีเดียวกันกับตัวโลตัสด้วยสีดำนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกต่อจากประตูเป็นโครเมียมนะคะ smart keyless นะคะลูกค้ากระจกเดิมๆนะคะ เดี๋ยวไปเมืองภายในค่ะอ่ะถ้ารับชมนะคะลูกค้าทั้งหัวคันนะคะกระสิเมื่อยในนิดหนึ่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาเมืองค่ะลูกค้าเบาะนะคะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะเบาะแบบโทนสีช็อกโกแลตนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะสวยเดิมนะคะ Eco Mode Power Mode มีนะคะ เกียร์ออโต้นะคะลูกค้าเนาะตัดด้วยลายไม้สวยๆนะคะ หน้าจอกล้องถอยแอร์ออโต้ค่ะ คอนโซลบ่มีริ้วรอยในการใช้งาน พี่ๆมาเมืองรถจริงค่ะ อ่ะค่ะ มาเมืองรถจริงเลยนะคะ รถสวยแท้แน่นอน พวงมาลัย multifunction ค่ะ ปุ่ม push start นะคะลูกค้าเนาะกุญแจ keyless นะคะ เจ้าตัวนี้พ่อแม่พี่น้อง ราคาพิเศษนะคะ เช่นกันเนาะแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ เจ้าตัวนี้ไม่อยู่ที่หนึ่งแสนกว่ากิโลเท่านั้นนะคะลูกค้าหนึ่งแสนแปดพันกว่ากิโลนะคะ พี่ๆมากแบบไหนชมใดนะคะฝ้าวจัดมาเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องโครงสร้างบ่ต้องห่วงนะคะ เดิมแท้แน่นอน เพราะว่าก่อนสิออกมาขายแต่ละคันนะคะพ่อแม่พี่น้องผ่านการตรวจสอบนะคะจัดสื่อ คิว ซี นะคะ ทีมช่างนะคะ มาเป็นที่เรียบร้อยค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะบ่มีรถคิริวคิเลนะคะ เอาอีหลีนะคะลูกค้าเนาะเรื่องคุณภาพรถนะคะ สู้ตายค่ะพ่อแม่พี่น้องแล้วค่ะมึงเลยค่ะ ลูกค้าไฟท้ายนะคะบ่มีแตกบ่มีหักนะคะพ่อแม่พี่น้องบ่มีห้อยสะเก็ดหินนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้ค่ะ เพดานนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานค่ะแอร์สามแถวนะคะบอสามแถวบอสภาพสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องอุปกรณ์ทุกอย่างมาครบๆนะคะลูกค้าหัวน็อตค่ะบ่มีการแกะการขายจุดเป็นอาร์ตเลี้ยงกันกลมๆสวยๆเช่นเดิมนะคะลูกค้าเดี๋ยวพามือใส่ทองรถค่ะใส่ทองรถนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่นะคะบ่มีสนงสนิมนะคะลูกค้า Fortuner นะคะเลี้ยงกันสวยๆแบบนี้ค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถ Fortuner รถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่นะคะ ฝากติดต่อเขามาหาแคทนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า มาเมืองรถจริงก็ได้นะที่ร้านสนุกคาร่มเกล้าร้านที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าอยู่จังหวัดกทมนะคะ พี่ๆพี่ๆท่านไหนนะคะบ่สะดวกมานะคะบ่เป็นหยังค่ะสามารถล็อกรถนะคะโอนจองออนไลน์เข้ามาค่ะเดี๋ยวแคทเปิดเอกสารเปิด พี โอ ให้พี่ๆไฟแนนซ์และไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่มัวแต่ตัดสินใจนะคะหรือว่าตัดสินใจบ่ได้นะคะลูกค้าบ่ได้รถสวยไว้ใช้งานแน่นอนค่ะ ถ้ามักนะคะฝ้าวจองค่ะพ่อแม่พี่น้องก็จังสิได้รถเมือบ้านนะคะ ปีใหม่นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังไปเมืองป้ายแดงอยู่เนาะกะแวะรับชมก่อนนะคะลูกค้าแวะเขามาเมืองรถก่อนนะคะ ซึ่งเซฟเงินพ่อแม่พี่น้องไปหลายแสนเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องอยากได้แบบใดสเปคใดนะคะ ติดต่อเขามาหาแคทค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ ถ้าเซลแคทว่าผิดประการใดนะคะผิดพลาดประการใดค่ะพ่อแม่พี่น้องต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube หลักอะ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมโทรมาหาเซลแคทนะคะลูกค้าอยากได้รถสวยคุณภาพเกรดเอต้องโทรหาเซลแคทเท่านั้นนะคะมื้อนี้นะคะก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า